จ้า จ้า ตา ไปสารคาม
อยากจัดงานแท้
ยาคือทอนไหล หืม
มึงเตรียมกระแรงไปหากันมาลูก
หืม จุ๊บจุ๊บแม่ก่อน คิดแม่ก่อน จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
วาย
เอาไหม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 จุ๊บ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 ก่อน ทาลิปกับแม่ก่อน จุ๊บจุ๊บ
เนี่ยนี่แม่ เจ็บหงายหลาน
ไปไหนยิ้มสวย ยิ้มสวย เออ
ไหนน่ารักทำไงน่ารัก
ทำน่ารักหน่อย
น่ารักทำไง
ทำน่ารักหน่อย ตาหวาน ตาหวาน ตาหวานหน่อย ตาหวานเร็ว ตาหวาน ตาหวาน อุ้ย นั่น นั่น เห็นบอก
Good morning กัน Good morning แม่เดี๋ยวมือไป
เอียงก็แม่ ให้เพื่อนรับตาแม่ ให้เพื่อนรับตาต้องวางไหนตาหวานติ ตาหวาน ตาหวาน
หลับตา
อ่ะยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวานหน่อย
ยิ้มหวานหน่อย
อ่ะน่ารัก เออท่านี่น่ารักนี่ท่านี้
ขอแขนหน่อยค่ะ ขอแขนขอขา
อืมอืม อืมอืม
ขวดของเรา
อีกคนหนึ่งกำลัง
นะ
อุ้ย
คน
อุ้ย
คอละคังข้างฝา
อุ้ย
เช้านี้
น้องพลอยแต่งตัว
สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะมาอัปเดตช่วงนี้ยังมีความเคลื่อนไหวจากบอสบอยซอแอน มื้อนี้พากันตื่นตั้งแต่เช้านะครับจากขอนแก่นถึงลูกสาวน้องพลอยน้องเพชรโอ้ยเพิ่นก็อ่อนพออยู่กับพ่อนะครับเพราะว่ามื้อนี้นี่เป็นมื้อวันดีนะครับเป็นมื้อสำคัญที่บอสบอยกับซอแอนสิได้เดินทางนะครับมาจังหวัดมหาสารคามเพราะว่าเป็นมื้อที่บอสบอยซอแอนสิ ลงเสานะครับตอกเสาเข็มมื้อนี้สิลงเสาเข็มก่อสร้างห้องสัมมนาหรือว่าห้องประชุมขนาดใหญ่ บอสบอยก็เคยเว้าไว้ในคลิปก่อนๆว่าลงทุนเกือบ10 ล้านพุ่นเด้พี่น้องนะครับทุกสิ่งทุกอย่างทั้งอาคารตกแต่งภายในทุกอย่างเครื่องสอกเครื่องเสียงสามารถที่จะจัดประชุมหน่วยงานต่างๆ จัดสัมมนา หรือว่าสิจัด งานแต่งจังซี่ซุมื้อนะครับลางเที่ยงานแต่งกับมักไปจัดในโรงแรมในอย่างต่างๆบอสบอยก็สิเสริมตรงจุดนี้เข้ามาโอ้ยนะครับดีอกดีใจนำนี่คือบรรยากาศก่อนสิออกเดินทางนะครับบ้านอยู่ขอนแก่นเดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อนะครับเพิ่นโอ้ยเพิ่นอยากใส่รองเท้าเด้เพิ่นสิใส่รองเท้าเบิ่งเพิ่นเลือกรองเท้ามาเองสำหรับน้องพลอยน้องเพชร
แบบใส่รองเท้า
โอ้แต่คู่นี้มาแม่ใส่ให้มาลูก
อ๋อเพิ่นเอารองเท้ามาใส่เองเลย
มาแม่ใส่ให้มา
ใส่รองเท้าใส่รองเท้า
มาเร็วแม่ใส่ให้เด้อ
เอาไม่ใส่รองเท้าเร็ว
มาแม่ใส่ให้เอาพ่อใส่ให้ด้วย มา
ใส่เลยใส่เลย ใส่เองเป็นหรือยัง
ยังค่ะ
ใส่รองเท้าก่อน
ใครจะใส่ก่อนมาน้องเพชรมาก่อนมา ป้าโอ้ยพอ
มาเอาเดี๋ยวพ่อใส่ให้ลูกอ่ะ
นี่มาเดี๋ยวแม่ใส่ให้มา
ข้างนี้ลูกข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ดูดูดู นี่เอาข้างนี้ สวมเลย สุบลงไปนี่แหมสุบลง ข้างนี้แม่ลูกนี่ข้างนี้ เออนั่นละ
ยายยาย ยายยายใส่รองเท้ากันยายยาย
พี่บุญเอ้ย ตื่นขึ้นมาและอยากเบ้าโลดแต่ว่าเบ้าหยังตำปลาตำเมี่ยงไป
มา
อุ้ยสวยจังเลย ชุดสวยกับรองเท้า
รองเท้า
รองเท้า
กระเป๋า กระเป๋า
รองเท้า
สวย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเปื้อน
โน่ มาของหนูอ่ะ
จะเอาคันไหนไปคะ
เอาบีเอ็มไปนะ อาร์ตให้อาร์ตเอาไอ้ รถตู้ไปอะไร
อาร์ตอาร์ตอาร์ตยังไม่ถึง ข้างมันหลุด
เพชร
เย็บหรือยังแม่
เย็บแล้วแต่มันไม่อยู่
เอ้ยเอ้ย
เอารองเท้ามาลูกเอารองเท้ามาให้พี่พลอยหน่อย โอเค
เรารู้ทุกอย่างเลย
นั่นน่ะนั่นน่ะ
แน่อย่าทำ
เอาเอาเอา
อันนั้นคือทักทายแต่ว่าทักทายว่าถือ หมองว่ามัน เอ้า อ๋อ
รองเท้า กระเป๋าภาษา
บ่เล่นลูกบ่เล่นแล้วก็ไปแล้ว
รองเท้า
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 รองเท้าเฮ็ดปากสีอมโอมเนี่ยมัน
เออ
เออ
จะไปไหนจะไปไหน
นั่นน่ะได้แล้ว
เอาแตงไทยขึ้นรถก็ป๋าเปิดดากขึ้น
หลังจากที่เดินทางมาถึงนะครับจังหวัดมหาสารคามหรือว่าพื้นที่ก่อสร้างของ The Boss Green Hotel นะครับเพิ่นว่าโอ้ The Boss Green นี่กำลัง แขกกำลังดีนะครับถือว่าแขกนี่เต็มแทบซุมือบอสบอยว่า นะครับดังนั้นอีกหนึ่งโปรเจกต์นี่ก็เลยเสริมเข้ามาให้มันครบทุกอย่างคือมาโรงแรม The Boss Green นี่มาพักพร้อมมีคาเฟ่ แล้วก็มีห้องสัมมนาต่างๆหน่วยงานราชการบ่ว่าสิเป็นมหาลัยเอกชน หรือว่าหน่วยงานรัฐต่างๆ สามารถที่สิมา จัดประชุมแล้วก็มีห้องพักให้พร้อม นะครับ ถือว่าครบครัน ถือว่าจบอยู่หม่องเดียว นี่แหละคือธุรกิจที่บอสบอยกำลังเติบโตไปได้ด้วยดี นะครับบ่แม่นว่ามีแต่โรงแรมมีเสริมเข้ามาอีกก็ขอให้มีโชคมีชัยมั่นคงมั่งคั่งเด้อร่ำรวยไปหนาสาธุสาธุนำบอสบอยกับซอแอนนะครับ